พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
ในอนาคตหลังจากการเพิ่มทุนในครั้งนี้แล้วเนี่ย Prospect Development เนี่ยจะนำเงินไปใช้อะไรบ้าง หลังจากที่เราขายสำเร็จในครั้งนี้เนี่ยเงินส่วนหนึ่งก็จะนำไปชำระคืนหนี้ Project Finance นะคะแล้วก็ส่วนที่เหลือจะไปทำการขยายตัวโครงการของเรา ในแง่ของเป้าหมายของเรานะคะเราก็อยากจะเป็นหนึ่งในผู้นำที่ทำทางด้านพัฒนาเรื่องของคลังสินค้าแล้วก็ตัวโรงเช่านะคะก็ตอนนี้เราก็อยู่ในระดับของการเพิ่มพื้นที่นะคะจากเดิมที่เราเคยมีแค่แสนสองแสนตารางเมตรในหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยปัจจุบันเราก็มีไปจนถึงหนึ่งล้านตารางเมตรแล้วนะคะหลังจากนี้เองเนี่ยเราเองก็เป็นผู้นำทางด้านพวกคลังสินค้าโรงงานให้เช่าแบบสำเร็จรูปจะมีการขยับขยายบางส่วนไปอยู่ในด้านลักษณะของพวกยุทธศาสตร์มากขึ้นอย่างเดิมเนี่ยที่เราเราได้รับการประมูลของทางศูนย์กระจายสินค้าของทาง ซี พี Axtra หรือว่า Makro เดิมก็เราก็น่าจะมีโอกาสที่จะได้ทำโปรเจกต์ในลักษณะอย่างนี้มากขึ้นด้วยเช่นกันในอนาคต
จริงๆ ในช่วงที่ผ่านมากอง REIT เนี่ยผ่านร้อนผ่านหนาวไม่ว่าจะเป็นโควิดหรือว่าการค้าแล้วครั้งนี้เองเนี่ยในแง่ของผลบวกที่เราได้รับเนี่ยการที่ย้ายการฐานผลิตมาตั้งแต่ตอนสมัยสงครามทางการค้าเนี่ยมันก็เลยให้ทั้งผู้เช่าเราเอง occupancy rate ก็สูงแล้วก็ renewal rate ก็สูงด้วย อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าตัวอัตราดอกเบี้ยที่ลดลงนะคะตอนนี้ว่าถ้าเกิดว่ามีการลดลงอัตราดอกเบี้ยอีกก็จะเป็นตัว upside ของกอง REIT เช่นกันถ้าหลักกองเองนะคะกองก็มองว่าเราอยากเป็นกอง Prospect REIT เองไงกอง REIT ที่มีในพอร์ตของนักลงทุนค่ะเพราะเนื่องจากว่าเราเองเนี่ยส่งต่อผลตอบแทนให้กับนักลงทุนเราก็ยังมีความตั้งใจว่ามันจะเป็นหลุมหลบภัยคุณในช่วงเศรษฐกิจเราก็เลยพยายามตั้งใจที่จะเอาทรัพย์ที่มีคุณภาพเข้ามาอย่างต่อเนื่อง
ในส่วนของการที่กองจะ raise fund เข้าไปเพิ่มทุนเงินอย่างที่ก็คือเงินส่วนหนึ่งเนี่ยคงมาจากการ raise raise หน่วยขึ้นมาแหละสี่ร้อยแล้วก็มาจากเงินกู้มันไม่เกินพันสี่ทีนี้ combination เนี่ยสุดท้ายมาจะเป็นเท่าไหร่เนี่ยสิ่งที่เราจะใช้มาเป็นหนึ่งในปัจจัยที่เรามาดูว่าคงผลตอบแทนให้กับนักลงทุนแหละว่านักลงทุนเนี่ยจะต้องได้ผลตอบแทนที่ดีขึ้นกว่าเดิมดีขึ้นกว่าการที่กองไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรผลตอบแทนเนี่ยต้องดึงดูดเทียบกับกองอื่นได้สุดท้ายก็คือกลับมาที่ว่านักลงทุนจะได้ต้องได้ประโยชน์จากการเพิ่มทุนในครั้งนี้แล้วก็กองเนี่ยมี potential growth ต่อไปให้นักลงทุนสำหรับในการจองซื้อก็คือวันจองซื้อสำหรับนักลงทุนเนี่ยทั้งผู้ถือหน่วยเดิมแล้วก็นักลงทุนใหม่ช่วงเวลาจองซื้ออยู่วันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสาม พฤษภาคมโดยราคาเนี่ยเราจะแจ้งที่วันที่ สิบห้า พฤษภาคมแต่ยังไงไม่เกิน แปดจุดสอง แน่นอนสำหรับผู้ถือหน่วยเดิมนะครับเราจะมีวันกำหนดสิทธิ์ที่จะจองซื้อนะครับก็คือวันที่จะขึ้น เอ็กซ์ อาร์ วันที่ ยี่สิบแปด เมษายนสัดส่วนในการจองซื้อเนี่ยหรือสิทธิ์ที่ได้รับ อาร์ โอ ratio หนึ่งหน่วยทัดเดิมจะได้รับสิทธิ์ในการจองซื้อ ศูนย์จุดหกหกสี่แปด หน่วยทัดใหม่แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าผู้ถือหน่วยเนี่ยอยากได้จองซื้อมากกว่าสิทธิ์เนี่ยก็สามารถทำได้เลยเราเราสามารถวางให้แล้วก็นักลงทุนใหม่ๆเนี่ยสามารถจองซื้อได้เช่นกันนะครับก็คือจองซื้อได้ทั้งที่บริษัทหลักทรัพย์ทิสโก้ธนาคารไทยพาณิชย์แล้วก็บริษัทหลักทรัพย์อินเวสท์ด้วยครับฝากเพิ่มถ้าให้กับผู้ลงทุนที่ยังไม่เคยลงทุนในกอง REIT นะครับว่าจะบอกว่า timing ในตอนนี้จริงๆเป็น timing ที่น่าสนใจในการลงทุนในกอง REIT มากถ้าเราถ้าคนที่เคยลงทุนในหุ้นอยู่แล้วเนี่ยเราไม่เคยลง REIT อาจจะลองมาดูผลตอบแทนเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจแล้วก็ บวกกับตลาดหุ้นในช่วงนี้ผันผวนค่อนข้างมากเลย เทียบกับลักษณะของ REIT เนี่ยที่จะมีความผันผวนน้อยกว่า มีรายได้ที่ stable กว่าเนี่ยก็อาจจะลองเข้ามาลงทุนดูหรือนักลงทุนอื่นๆที่สนใจอยากลงทุนด้านอสังหาริมทรัพย์แต่ว่ายังไม่อยากเอาเงินเนี่ยไปลงในอสังหาริมทรัพย์จริงๆที่มันไม่มีความ liquid เท่าเนี่ยก็ REIT เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งในตัวเลือกหนึ่งที่สามารถดึงเข้ามาลงทุนได้เพราะ Prospect เนี่ยก็สามารถเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะมันเลยก็เป็น timing ที่ดีเนื่องจากมีการเพิ่มทุนเราสามารถจองซื้อได้ตามที่อยากได้เลย